โอไฮโอกูไซมัสก็สวัสดีด้วยนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งในวันจันทร์วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะก็เลยเมื่อคืนก็เลยไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้เลี้ยชั่นเรื่องเ,ออเพื่อนกวางฉันนุกตันนะฮะเลยมาเลี้ยชั่นตอนเช้าแม่งเลยนะฮะตอนเช้าก็ดีนะสว่างดีนะตอนคืนแม่งมืดที่ไมนะโอเค よし、よよ新学期が始まりました。改めて新生徒会としてこのメンバーで活動していきたいと思います。全校生徒の模範となるべくみんなで力を合わせて生徒会を日の南高校を盛り上げていきましょう。<スープ> 今まではスカノコノセーでバタバタしてたけど、本来私は,がは、こまくいきなり、私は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 、は、私は、私は、私は、には、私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 は、は、 นกตันกําลังนอนตามแตอยู่าแต่คือกิจกรรมชมรมนะดูเหมือนว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับคณะกรรมการนักเรียนนะฮะอืมเป็นพิเศษเลยแลวเราก็น่าจะได้รู้จักตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาสามตัวแน่นอนนะอืมชมรมกองที่ถูกหมายตา

คือคนแต่งคือคนแต่งแม่งบอกว่าเออเอมอ,อย่าให้นิมเป็นแมวอะแมวอืมเราเชื่อดีอย่มามาด่ากันแนะนำสกุลนะเออไม่รู้อะเนโกเออเนโกยามาดะเนโกปีสามอืมลองประทานนะเป็นแมวเป็นแมว <シ>そうそよ。もっと私に感謝ししなんだって私の野望はあんたをすことなやぼう a n t な。n なのコトナンくわから。ないいも、だだだかんだで人気みたいだし。 <ığı pressure> は私こいつにボロを出させて、シカゴ、ハイ追いやり、生徒会長の座はもちろん学校一のマドンナのザかラを引きずり下ろしてやるって。お前、ほんのメオク、何がコイツのユアミューズかまないと。誰がテキナのカッは、ルのが遅すぎやんか こんな人が生徒会長だと先が思いやられますな。ツンツンしてるけど、それはしっかりしてくれるし、悪い奴ではなさそうなんだよね。あ、セーターは長いかな。ほら、会長、もたもたしてないで早く作業しなさい。なんだこう、ならだ。ちょっと、ちょっとだけいいよ。 สูง132เจ็ดเคโคตรสุดยอดอะตอนนี้ใครเน,นี่ยทานะทาโนกิโคจิคิโนะบีสองคือเหมือนตัวละครในเรื่องนี้มันชอบเอาชื่อจากสัตว์มาเนอะอืมเอาชื่อสัตว์มาทำเป็นเป็นตัวละครเป็นชื่อนะเอออย่าง เออ่โนกุตันเนี่ยชิกะนะชิกะนะก็เป็นกวางใช่ไหมเออโคชิโทราโกะนี่ก็น่าจะเป็นเสืออะไรเงี้ยใช่ไหมไอ้นั่นก็แมวนี่ทานุกิหมายถึชอบนะอันนี้เป็นแนวแบบขี้ขี้อายขี้อาย

ฉันบอกแล้วว่าอย่าฮาราคิรีกูว่าเรามต้องมีมุกคาราคิรีได้นอนผมเสพอนิเมะแนวเก่ามาเยอะมากนคนที่เหลือนี่คือนานิงตัวนี้ชืออะไรนะเอจีฮารุจีฮารุสักอย่างหนึง่ง สูบามิยะจีฮารุตำแหน่งบัญชีปีสองมันนี่ผมไม่รู้ว่าชื่อมาจากอะไรนะน่าจะมาจากอะไรสักอย่างแน่นอนจีฮารุสูบามิยะนันนิ่งนันนิ่งตั้งใจทำงานดูไม่มีอะไรเป็นพิเศษนันนิ่งมากตาแข็งหนึ่งกู オケミミルセッっカイティミタイコトカレカシラトクニオケミルセットカメカダセンセハナシガヒュガネメトンバイコイグダイマーケテコユカンジナノーーーホスタモサイキノジケデスコーシントナカワフカメ

で聞いたもしあ、シカブがアホみたいな部活ってバレてる？つかバチか。ツバメ屋さん、シカブに入部希望だったりするのかしらぼうやらわな。マジで何どういうの顔<タッ>いい？いいわよいいわよ、すばみた、あらいばんね。とんどんやつにプレッシャーをかけていきなさい。

ไอ้ย่าน่าใจมากแม่งนอนวนยังโคตรเล็กอะรถเสื้อมันต้องใหญ่อยางนั้นไหมซื้อซื้อเผื่อโต ไปมุขกับน้องแมวริิมบะคดน้องแมวด้วยเอา้าโคตรชอบเลยจากคันโฆษณาอย่างนี้โอ้ยจะดูดิมาดูดิดดดดเอ่อฟิลเตอร์ของกล้องมันเป็นประมาณนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็สีกล้องมันอย่างเงี้ยแ,แล้วแบบดูเอ่อที่ที่วาดลงไปดิแม่งแบบว่าทำ

ツバメさんいらっしゃいシカブに遊びに来てくれたのうーお邪魔してます。いや何何,何この状況なんでツバメがシカブに <noise> もしやこいつマジでシカブに興味があるシカブえいいいいいこのままシカブでの私の本性がバレて会長って元ヤンだったんですねうん。 あら、こま。ここは一つ、私がシカブでもしっかり優等生してるところを見せつけねば。オッケー。シカノコさん、ちょっと。うんいいいかお前、あいつが帰るまで余計なことすんなよ。あ<上>、何故いいから。よくわからんけど勝手に承知の日か。さあ、ラジさん。今日はシカブに来てくれてありがとう。<laughs>

シカブって実はいろんな活動してるのよ。例えば、実際に野生のシカと触れ合ったり、その時のコスタンがこれです。おい。おい。逃げ。やめよ。逃げ。いや。おい、余計なことすんな。っていうかなぜこんな映像が？第3話の録画でよ。第3。キープしておいて、第3個

プロ歴史。違うのつばめ屋さん。この映像はちょっとしたお遊びで。お遊び。<スイッ>あの日のことはこしたにとってお遊びだったっていうの。きっとつのださんも泣いてるわ。ややこしくなるから黙っててくれない？それとつのださんって誰？つのださん。お前か。これびしだよな。スノダ。びしょ。顔もびしょ。<スイッ><スイッ> 何でおもてなしこのやつでもてなしな。ごめんなさいね。つまりさ、うちのしかたへんなまね。うんな。ならきましょ、おきらかにうれしいなんだけど。 個別にこれをあげよう。ああ。はや。草。草。いや、草もらって喜ぶ人間がどこに？頑張った。頑張れ、頑張れ。犬のごとく潮対応を続ける後輩を手なずけようと手を変え品を変え頑張ったがしかし。どうして？残牌。牌牌。残牌。もしかして私？ มันน่าจะไม่ค่อยมีใครสนใจเธอมากกว่าทำไมเธอถึงมียานในหัววะอ,อุย๊ยมันแหลกเลยชจมส์โดนด,ดิดนิว้วโอ้ยจิฮ,จฮารุ 説明しよう鴨やちはるは一見クールな女の子だがその実態は超ノコタンファンはぁ…私はノコタン先輩可愛かったぁ… <laughs> 知り合いの子たんがいるなら緊張せずに話せるかと思い勇気を出してノコタンに会いに行ったのだそういえば、ノコ先輩と普通におしゃべりできる会長が羨ましくてつい、じっと見ちゃったな

คดเลือกส้ำซากจริงมันก็มีเรื่องหนึ่งนี่หว่าเรื่องที่มันอยู่ในซีซันนี้ก็มีนะเรื่องที่มันมีคนนกเยอะๆเออแม่งโดนขังในห้องนี้เหมือนกันคือมันจะไม่มีใครมาเปิดห้องนี้ตลอดกาลเลยแหละ <laughs> อะไรวะเนี่ย,ย,รยจริงจงการกนเดือรจริงจริงเลยคนนี้หมือการเป็นนักแต่งอะไรเนี่ยเอาเโนกตันนีกว่าเอาไ,ไม่ได้ยินอีกไอเชียหูตึงเอาอะไรกับมันมันละเออะไรอะ こ校では簡単い言う。

閉じ込められたのがきっと私のせいです。バチが当たったんです。聞かせてえ一体何のバチかわからないけど私だって少しは狸ヌキさんの力になれるかもしれないわ。会,会長後輩に慕われる先輩その3。とりあえず相談に乗ってくれる、うん、私この前クラスの自己紹介で。自己紹介で

เราเราล่อปูเห็ดเราเห็ดมันแบบเป็นแบบเห็ดพิษโอ้ะแล้วกลายเป็นเห็ดอย่างงี้มัน <c oughs> อร่อยไหมไม่ดูอร่อยมากเลยนะเนี่ย <c oughs> ข้าวหน้าเห็ด <c oughs> ข้าวหุงแบบ <c oughs> ใส่เห็ดแล้วม่อยู่ในชมรมนี้ก็เต็มเลยเอา <c oughs> เอาโคตรลกเลยอนะ่ะ <c oughs> เอาเหรือมึงคนเดียว ก็จบกับปแล้วนะสำหรับเรื่องไมเดียเฟโนกตันหรือว่าเพื่อนกวางฉันโนกตันนั่นเองนะฮะอ,อจริงๆไหมมันไม่น่าจะชื่อเพื่อนกวางเพื่อนเพื่อนกวางฉันโนกตันมันน่าจะมีมันมีชื่ออื่นใช่ไหมเออแต่ผมตั้งตั้งไว้ยงงี้แล้วเพราะว่าแม่งแบบว่าแปลแบบตรงๆอะ่ะเออก็สําหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่เกี่ยวกับอมแนะนําตัวละครใหม่สามตัวก็คือน้องแมวเนโกยามดะเนโก แล้วก็น้องทานุกิอะไรสักอย่างหนึ่งนะออแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งชื่ออะไรวะซึบามิยะจิฮารุนะฮะอืมอันนี้คนนี้ผมว่าน่าจะจชื่อยากสุดเลยเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยจะไปชื่อมันชื่อมันดูไม่ยูนิคตรงกับอะไรสักอย่างหนึ่งอนะอ่ากัแบซบึบามิยะซึบามิยะมันมันมาจากอะไรวะไม่รู้วะนะออจิฮารุจิฮารุพ่อจําได้อยู่ เออตัวมมยะาทีฮารุนะฮะอือเป็นสาวแน่นว่าเออแกลบโมเอะนะอืมมีความเป็นแกบโมเอะเพราะว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนทําหน้าแบบนี่นเออแล้วก็ชอบชอบโนกุตันเป็นพิเศษพอเฮียก็ไม่ดูเหมือนทำไมไม่ชอบก็น่ารักดีแหละแต่แบบทำไมคนมัน,นมชอบเยอะขนาดนั้นวะ คนไม่ชอบกวางอะนนเออกลับมาบ้านมึนนนนดีใจนะเออเอเอทานุกิน้องทานุก,กินี่ก็เป็นแนวเออที่อเออมองโลกใน,นแง่ลบชิบหายจินตนาการโคตรแบบไปไกลโพ้นแบบมึงแบบมึงไกลมากอะนะออตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะโนกตันไม่ค่อยจะมีบทเท่าไหร่นะอ่า ไม่มีบทมากขนาดนั้นอืมเป็นเป็นตอนที่ปูบทสําหรับสามตัวละครใหม่นะฮะอืมชมรมไม่ใช่ดิมันคือประธานประธาน,รานกรรมการนักเรียนนะอืมสภานักเรียนเออใช่าหมเถอะนะสามคนอืมส่วนโคชิโทราโกก็ยังคงเป็นประธานนักเรียนอยู่ดีนะฮะอืม ตอนนี้ผมก็ให้สิบคะแนนเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าวกูชอบมากแล้วอยู่แล้วตอนนี้โนกตันแม่งอยู่ดีไอ้ขอไอ้ยาโคจิตันบอกเอ้ยมีปล่อยช่วยกูด้วยเฮียอยู่ดีโนโกตันต้องเดินมาอยู่ดีแม่งเอ็มวีเชียแม่งโนคอนเท็กซบหายเลยอยู่ดีแม่งเอ็มวีมมมมมแบบตอนนี้ก็ถือว่ายังคง กาวแล้วก็ยังคงเบรกเดอะฟูวอลได้อยู่นะมีการพูดถึงตอนที่สามไอ้แยแล้วมีการเอาฟุตเทจตอนที่สามมาใช้มาเปิดให้ดูให้ตัวละครดูไอ้ยะเออเจ๋งดีวะ่ะนะอืแล้วใครมีความคิดเห็นังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะลันูนนี้ไปละนุช